อยากมีรายได้หลักแสนหลักล้าน ยอดขายดีมากค่ะ ส่ง100บ้าน200บ้านทุกวัน สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ เรามาอยู่กับ Charming สต็อกเต็มๆ บอกเลยค่ะว่าก้อยเป็นตัวแทนของ Charming มา1 ปีแล้วค่ะ ยอดขายดีมากค่ะ ดูสิคะสต็อกแน่นๆขนาดนี้ อันนี้ส่งวันนี้นะคะ ส่ง100บ้าน200บ้านทุกวัน ขายง่ายมากๆค่ะ ทางแบรนด์มีคลิปให้ มีรูปให้ สอนเราทุกอย่าง ตั้งแต่เปิดเพจทำยังไง ยิง ad ทำไง ตอนแรกก่อนที่พี่มาขายพี่ดูรีวิวเยอะมาก แบรนด์เนี้ยขายง่ายจริง ยิง ad ติดง่าย เพราะว่ารูปรีวิวเขาเยอะมาก เชิญชวนนะคะ ใครอยากมาขาย Charming กับพี่ อยากมีรายได้หลักแสนหลักล้าน ต้อง Charming ที่เดียวเลยค่ะ เพราะว่าพอเราขายไปมีรีวิวกลับมาเยอะมาก ทุกคนเห็นผลจริงหมด กลับมาซื้อซ้ำตลอด ยอดจริง ของจริง แค่ขายยอดปากต่อปากก็เยอะมากๆแล้ว เอาไปให้ใครลองกิน ก็กลับมาซื้อซ้ำตลอด ยอมรับเลย ของเขาดีมาก สารนำเข้าจากเยอรมัน ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง มีเลขอย.ชัดเจน ใครอยากรวย อยากสำเร็จแบบพี่มาเป็นตัวแทนด้วยกันนะคะ